พงษ์จงจำเกินได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยถวายสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ครับ
ท่านไม่ไม่มาให้ถ่ายแค่ฝั่งนี้ไว้ก่อน แล้วก็คือตอนที่มันยังไม่ขึ้นอ่ะ อ่าจับหากล้องจับทางฝั่งนั้นให้ได้
ประธานแขวนพวงมาลัยแด่หลวงปู่พุทธอิสระค่ะ ต่อไปนะคะพิธีกรคุณสุธิดานะคะนำบูชาพระรัตนตรัยค่ะ ได้อาราธนาศีลเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านบูชาพระพร้อมกัน อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ พร้อมๆกันนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เรียนเชิญกล่าวคำอาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มะยัง
ภันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ต่อไปตั้งใจรับไตรสรณคมและศีลว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม
ได้ละ
ปิ
ไม่ต้องติดมนัดก็ได้
สรณัง
โต้ไม่ต้องติดมนัดก็ได้เพราะไมค์มันออกที่นี่ตัวอยู่แล้วให้เอาไมค์หัวกล้องก็พอ
ตติยัม
ได้แล้ว
เล่นไม่เล่นสองสองไวเลสนะ ตัวอันเดียว
อันเดียวพอแล้ว
มิ
ตติยัมปิธัมมั
ตติยัมป
เพราะว่ามันิใช้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวพอแล้วเพราะมันละกระปูออกใหม่
สังฆังส รณังคัจฉา
มันก็ออกนี่เหมือนกัน
จ้ะ
มิ ติสรณะกัมมะนังนิติตัง ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โต้ง
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ดูอันนี้ให้ด้วย เอามารับมาจับได้สองคนเลย ของเรานี่แบบ
กาเมสุมิจฉาจารา
หลวงปู่คนเดียวมั่ง สองคนมั่งสลับกัน
เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยะมัชฌะปมาทฐานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขา ปทานิศีลทั้งห้าท่านทั้งหลายได้รับแล้ว สีเรนะสุขติงยันติศีลทำให้สู่แดนสุคติ สีเรนะโภคสัมปทาศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ สีเรนะนิพุติงยันติศีลทำให้สู่พระนิพพาน ตัสมาสีลังวิโสทะเยท่านทั้งหลายจงตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์กราบสามหน เจริญธรรมเจริญสุขท่าน รองผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่รักทุกท่านรวมทั้งคณะผู้บริหารอดีตคณะผู้บริหาร และชาวครอบครัวการไฟฟ้าญาติโยมพุทธบริษัทที่รักทุกท่าน ตอนนี้รู้สึก เราปลื้มปิติเป็นสุขใจที่อย่างน้อยก็มีผู้คนชนคนไฟฟ้ารวมตัวกันที่จะแสดงพลังถวายความจงรักภักดี เดิมทีคิดว่าอย่างนั้น คิดว่าอย่างนี้ก็เพราะว่า เขาไม่ได้แจ้งว่างานนี้มาเพื่ออะไร แต่ก็แนะนำเขาไว้ว่า ถ้าจะจัดงานไฟฟ้าครั้งนี้เนี่ยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวร และก็อยู่ใน ในโรงพยาบาลมานานแล้ว เราฐานะปวงชนชาวไทยเนี่ย รักในหลวงทุกคนนะแต่อย่ารักในใจ ให้แสดงออกมาให้พระองค์ได้ทรงรับรู้ เพราะพระองค์ก็คือถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือคนแก่อายุแปดสิบกว่าแล้วอยากเห็นลูกหลาน แสดงน้ำอกน้ำใจบ้าง อยากให้ลูกหลานได้ไปมาหาสู่ดูแลเอาใจใส่บ้าง แต่เราคงไม่สามารถใกล้ชิดสนิทขนาดนั้นได้ เราก็แสดงพลังร่วมไม้ร่วมมือกัน ก็เลยแนะนำว่า ควรจะมีกระบวนการสวดถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสียก่อนก่อนที่จะสดับตรับฟังพระธรรมเทศนา แต่พอลงมาเขาบอกว่างานนี้จัดเพื่อท่าน เราก็งงว่าจัดเพื่อเราเพื่ออะไร อ๋อ จัดเพื่อมาเรียอะไร เรียอะไรแผ่นทองเอาไปสำหรับหล่อพระที่จริงแล้ว เกรงใจ แล้วไม่อยากให้ทำอะไรเพื่ออย่างนี้ โดยความรู้สึกแล้วหลวงปู่เป็นคนไม่ชอบที่จะ เวลาเราทำอะไรแล้วไม่ชอบให้ใครเดือดร้อน ถ้าเขามีศรัทธาเขาทำเอง แต่ถ้าลูกหลานอยากจะร่วมมือร่วมไม้กัน คือไม่ไม่อยากให้ไปกะเกณฑ์กัน ไม่อยากให้ไป ไปรีดนาทาเค้นบังคับขู่เข็นอะไรอย่างเงี้ยไม่อยาก แต่ว่าถ้าทุกคนรู้และอยากจะทำก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วไปวัด เอาทองแดงทองเหลืองไปร่วมบริจาคอะไรเงี้ยว่าไป ก็ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนะ แต่สิ่งที่เดือดร้อนแล้วก็อยากบอกพวกเราให้รู้ก่อนเบื้องต้นก็คือเพิ่งจะกลับมาจากนราธิวาส ไปอำเภอบันนังสตา แล้วก็ไปปัตตานีไปยะลา แล้วก็เดือดร้อนมากๆก็คือพวกพี่น้องทหารตำรวจที่ทำปฏิบัติหน้าที่ในส่วน ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยตอนนี้กำลังจะอด อดอะไรก็อดข้าว เขาเขียนหนังสือมาขอข้าววัดเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยเราก็ไปดูว่าทำไมมันต้องเขียนขอเขา เขาบอกว่าป่านนี้งบประมาณยังไม่ออกเลยรอไปเดือนหน้า แล้วช่วงนี้ถามว่าเขากินอะไรก็ยืมตังกันกิน ยืมตังยืมตังยืมใครก็ยืม ยืมคนที่มีอันจะกินในหน่วยงาน เช่นยืมหัวหน้ายืมอะไรอย่างเงี้ยยืม ยืมตังค์กิน ขนาดเที่ยวนี้หลวงปู่เอาข้าวสารไปห้าตันนี่ยังไม่พอ เอ่อทหารสองกองพันอยู่ในอำเภอนี้ อำเภอบันนังสตาเป็นอำเภอไข่แดงคำว่าอำเภอไข่แดงคืออำเภอที่อันตรายที่สุด เมื่อสองวันที่มีโรงไอ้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 คาร์บอมที่ ที่หน้าโรง โรงแรมนั่นน่ะอำเภอเนี้ย ที่ตำรวจตายไปคนทหารบาดเจ็บไปเท่าไหร่ เผอิญหลวงปู่ไปที่อำเภอนี้ถามว่าทำไมต้องไปที่อำเภอนี้ก็เพราะส่งพระไปอยู่ มีหมู่บ้านชาวพุทธอยู่ในอำเภอนี้อยู่หลายหมู่บ้านแล้วก็เขาขาดพระแล้วก็พระโครงการหลวงไม่ยอมเข้าไป เขาจะไปอยู่ตามอำเภอเมืองแต่ไม่ไปอยู่ตามอำเภอชนบทแบบนี้เขาไม่เข้า แม้ข้าวสารอาหารแห้งที่วัดต่างๆเขาเรียอะไรอย่างวัดธรรมกายเขาเรียอะไรเขาก็ไม่ได้เอาไปให้ที่อำเภอนี้เขาไปให้ ให้ส่วนกลางเอาไปไว้ส่วนกลางแล้วก็ ใครใครมีฉลากก็มาเอารับเอาไป งั้นอำเภอส่วนชายแดนที่ไม่ได้มีส่วนได้รับรู้ ก็เป็นที่ลำบาก ขนาดเอาไปให้หน่วยละคือหมวดเขาจะเขาจะแยกกองกำลังเนี่ยเขาจะแบ่งกันเป็นกลุ่มๆกลุ่มละหนึ่งหมวดหนึ่งหมวดหมวดละสองกระสอบที่แรกก็ตั้งใจไว้ว่าจะแจกให้ครบหมวดละสองกระสอบทำไปทำมาเหลือหมวดละกระสอบ เพราะว่าต้องต้องกระจายออกไปให้ทั่วๆนี่ยังติดค้างก็อยู่อีกสักประมาณร่วมร่วมเจ็ดตัน ข้าวสารก็เลยบอกท่านผู้บริหารว่า วันไหนลองคิดทำโครงการท่านกบผ เอ่อทำโครงการน้ำใจ ไทยสู่ภายใต้โดยกบผอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นโครงการที่ดีแล้วก็คุณไม่ไปฉันไปเอาไปให้เอง แต่ถ้าคุณไม่กล้าไปเดี๋ยวฉันไปเองฉันไม่กลัวอยู่แล้ว เพราะว่าไปเที่ยวนี้ถ้าคุณเดี๋ยวเขาไปถ่ายรูปมาก็มีพี่น้องชาวมุสลิมก็มารับเด็กๆมุสลิมก็มารับข้าวสารอาหารแห้งรับ เอ่อของขวัญขนมรับสตังค์ แล้วก็ถือโอกาสเอาพระไปเยี่ยมเยียนเขาด้วยเอาพระไปแจกแล้วก็ไปถวายผ้าพระกฐิน เพราะว่าไปรับสำอ้างห้าหมู่บ้านก็ไม่มีโบสถ์เลยก็ถือโอกาสไปสร้างโบสถ์ไว้ให้เขาหลังหนึ่งเวลาพระจะออกไป ทำสังฆกรรมนี่ลำบากเดินทางไกล ต้องใช้ ตำรวจตำรวจทหารประมาณร่วมๆครึ่งกองร้อย ในการอารักขาพระเนี่ยห้าวัดเนี่ยไปออกไปทำสังฆกรรม นอกอำเภอเพราะที่นั่นไม่มีวัด อยู่ที่เขื่อนบางลาน แถวนั้นน่ะไม่มีวัดมีวัดแต่ไม่มีโบสถ์ห้าวัดเนี่ยไม่มีโบสถ์ก็เลยสร้างเอาไว้ให้เขาโบสถ์หลังหนึ่ง เมื่อปีที่แล้วก็ไปถวายไว้หนึ่งล้านบาทปีนี้ก็ได้ประมาณเก้าแสนกว่าบาทขาดอีกห้าพันก็ล้านหนึ่ง ก็แบ่งบุญให้พวกคุณด้วยละกันอนุโมทนา แล้วฉันก็ถือโอกาสเป็นเศรษฐีไปแจก